สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ มิน พีชญาประกาศเลิกฟ้าผ่า ไฮโซโอ๊ตพิทักษ์ หนุ่มนักวางแผนทางด้านการเงิน ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่น่าเสียดาย เมื่อล่าสุดนางเอกสาวมิน พีชญาประกาศเลิกฟ้าผ่าไฮโซโอ๊ต หนุ่มนักวางแผนทางด้านการเงินปิดฉากรัก ห้า ปี เป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถสำหรับมิน พีชญาวัฒนามนตรี ดารานักแสดงและนางแบบชาวไทยที่มีชื่อเสียง สังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด และเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็ทำเอาคนอิจฉาตาร้อนทั้งโซเชียล เมื่อแฟนหนุ่มไฮโซโอ๊ตพิทักษ์และมิน พีชญา นั่งเรือหรูสวีทหวานต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ โดยงานนี้สาวมิน พีชญาก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าวาเลนไทน์ และล่าสุดต้องบอกว่าเป็นข่าวที่น่าเสียดายเมื่อล่าสุดนางเอกสาวมิน พีชญาประกาศเลิกฟ้าผ่าไฮโซโอ๊ต หนุ่มนักวางแผนทางด้านการเงินปิดฉากรัก ห้า ปี โดยมิน พีชญาได้กล่าวว่าสาเหตุคือไปต่อด้วยกันไม่ได้ ไม่เกี่ยวกับเรื่องทะเลาะหรือผิดใจกัน เป็นการพูดคุยสองฝ่าย ยุติสถานะแฟนแต่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พยายามปรับจูนกันมาหลายครั้งแล้ว ยังติดต่อฝ่ายชายอยู่ เพราะยังมีงานค้างคาที่ต้องทำด้วยกันอยู่ ไร้โอกาส return กันแล้ว รับทำใจยาก แต่ก็พยายามอยู่กับครอบครัว พี่ชายพาออกไปกินข้าวและอยู่กับเพื่อนๆ เพื่อเยียวยาจิตใจ ไม่เสียดายเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา เพราะหากฝืนกันไปต่อ คงต้องเลิก คงเสียดายเวลามากกว่านี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกระแสข่าวดังของเรากันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ